มาพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักม่วงเบาไปกินส้มนะครับพี่น้อง บักม่วงเบาของเฮาก็กำลังสิแก่เต็มที่แล้วบ่ทันได้เข้าฟักกำลังสิกินพอดี ถ้าปล่อยให้แก่หลายกว่านี้มันสิเข้าฟักมันสิกินบ่ได้พี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวตัดไปแช่อิ่มไปดองพี่น้อง ตัดไปแช่อิ่มตัดไปดองตัดไปกินส้ม
นี่นกตัวนี้มาอีกแล้วป้า
นก
ไปทางนี้
นกกระแตแต้แวดเหรอ
ไม่ใช่
นกอีโต้ดักด่าง เป็นนกอีโต้ดักด่าง พวงบางไง อ่า
สองคนนั้นใหญ่มากเลย
โอ้โห จ้ะ พวงบางไง
มีมดด้วย
พวงเล็กพวงน้อย อืม ตัดเอาให้หมด ถ้าว่าตัดเอาหมดตอนนี้มันก็สิเข้าฟักแล้วก็กินบ่แซ่บถ้าสุกก็บ่หวานคือบักม่วงหวาน มันเป็นบักม่วงกินส้มพี่น้อง ถ้าปล่อยให้มัน แก่มันสุกมันเข้าแก่นมันก็สิกินบ่แซ่บ เคยปล่อยให้มันสุกนะ บ่หวานคือบักม่วงน้ำดอกไม้ รสชาติ ตอนสุกนี่บ่หวาน แต่ว่าคันผู้ใดมักส้มๆหวานๆก็ได้คือกัน มักส้มๆหวานๆก็ได้ อืม ไปดองนะ เอาไปใส่อิ่ม โอ้ วางแผ่นดินไหววางหันนี่ลมมาบักแห้งหนึ่ง พายุฤดูร้อน เกือบสมอต้นโคน หน่วยหล่นไปบักหลาย เปีย แกเต็มกระตาแล้ว เก็บลงมาใส่กระตาเต็มหาบ อ่าไม่ไม่ไม่ใช่หอย ไม่ใช่หอยเชอรี่นะเนี่ย อุ้ยตำต้นไม้ เต็มกระต้าแล้ว